สวัสดีครับ วันนี้พามาเที่ยวตอก ตรงเฮงโกยนะครับ เยาวราช 21 ซอยเจริญกรุง 23 นะครับ หรือจะเข้าซอยเจริญกรุง 21 ก็ได้ ถ้าซอยเจริญกรุง 23 มันก็จะเป็น ตอกที่เรารู้จักกันก็คือบะหมี่จับกังนะครับ ถ้าเดินเข้าซอยนี้มาก็พอเดินผ่านจะมีจับกังก็เป็นสามแยกเลี้ยวซ้ายนะครับ สามแยกเลี้ยวซ้ายหลังที่2หรือหลังที่3เนี่ยครับ เป็นบ้านเล็กๆเก่าๆนะครับเป็น ตอนนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ ให้เราได้ชมกัน เราเรียกว่าบ้านเก่าเล่าเรื่องนะครับ เป็นบ้านหลังเล็กๆหลังหนึ่งที่ชั้นล่างมีพื้นที่นิดเดียว พอมีผู้วางขายพวก หนังสือเสื้อผ้าที่ระลึกต่างๆนะครับ ผู้ชมต้องขึ้นบันไดไม้แคบๆขึ้นไป ก่อนขึ้นไปก็เซ็นชื่อนะครับ เซ็นชื่อแล้วก็ ถ่ายดูเห็นภาพด้านล่างก็จะมีเรื่องราวแล้วก็แผนที่ต่างๆของเยาวราชที่เราสนใจที่จะเดินทางไป นะครับ พอขึ้นไปชั้น2เนี่ยมันส่วนใหญ่ คือเป็นเรื่องของการ เรื่องงิ้วนะครับของคณะแสดงงิ้วชื่อคณะ เฮียเฮง นะครับซึ่งปล่อยทิ้งมานานแล้วก็ถูกนำมาเป็นพิพิธภัณฑ์และนำเสนอเรื่อง หลังม่านงิ้วเพื่อรำลึกถึงผู้คนที่เคยอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ จำลองการแสดงหลังเวทีแสดงงิ้วนะครับ ประกอบด้วยเสื้อผ้า หีบไม้ใส่เครื่องแต่งตัวเครื่องประดับอุปกรณ์ต่างๆ อาวุธที่ใช้การแสดงส่วนมุมล่างของ โรงงิ้ว จัดแสดงประวัติศาสตร์ย่อของชุมชนมีข้าวของเครื่องใช้รูปถ่าย สมัยก่อนบ้านนี้อยู่กัน 4-5 ครอบครัว เพราะคนจีนแต่เดิมอยู่กันแบบพอมีที่หลับนอน ตื่นเช้าก็แยกย้ายกันไปทำงานย่านเยาวราช เลยมีโรงงิ้วกว่า 10 โรง คนมีอาชีพเกี่ยวกับโรงงิ้วทั้งหลายจะอาศัยอยู่บริเวณนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคนตัดเสื้อผ้าเย็บคนทำอาวุธ ช่างต่างๆ ช่างดนตรีนะครับ ก็ นะครับ ปัจจุบันไม่มีคณะงิ้วหลงเหลืออยู่ในย่านนี้เลย คุณสิรินีอุรุมานนท์หนึ่งในผู้ก่อตั้งกลุ่มอนุรักษ์และฟื้นฟูย่านเจริญชัยให้ข้อมูลมา ก็จะเห็นว่า ขึ้นไปก็ สำหรับผู้ที่สนใจจะตื่นตาตื่นใจนะครับ เรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆในการแสดงงิ้วพื้นที่ไม่เยอะนะครับ ที่เขาบอกอยู่ทั้ง 4-5 ครอบครัวนี่แสดงว่า อยู่กันแออัดยัดเยียดมาก ครับ บันไดมุมมองหมอปึงเต็ง หลังเซียนของเฮียฮกแซ่ปึง หมอดูโหราศาสตร์จีนโบราณที่อยู่อาศัยกับชวนมา84ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อของเขาหลังเฮียฮกเสียชีวิตเมื่อปี25ไม่น่าใช่ละ2 4 5 2อ๋อ2ใช่ฮะ2555ไม่มีผู้สืบทอดกิจการภริยาจึงนำป้ายทั้งหมดของกิจการรวมทั้งตำรารูปถ่ายมอบให้พิพิธภัณฑ์จัดแสดง ที่ขาดไม่ได้ก็คือเอกลักษณ์ของชุมชนที่แหล่งจำหน่ายกระดาษสำหรับงานพิธีของจีนตั้งแต่เกิดจนตาย มุมหนึ่งของพิพิธภัณฑ์นี้จึงจำลองโต๊ะสำหรับการไหว้พระจันทร์ซึ่งเป็นประเพณีที่ใช้กระดาษมากที่สุด และมีสีสันสวยงามที่สุดอีกทั้งแขวน ประดับ จากพับกระดาษเป็นรูปต่างๆวิจิตรงดงาม เพื่อแสดงฝีมือของแต่ละ ร้าน สวยงามมากครับแล้วก็ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะไม่มีใคร มาเที่ยว ในร้านนี้เท่าไหร่นะครับเพราะอาจจะลึกลับแล้วหาไม่เจอผมไป คนที่มาร์ค GPS เนี่ยบอกอยู่ ซอย 18 อยู่ตรงข้ามปรากฏว่าไม่ใช่ ก็เลยเข้าไปซอย 21 ซอยที่ว่าเนี่ยแล้วก็ถามเขาแล้วเขาก็อธิบายให้ฟังแล้วก็ ขนาดอธิบายฟังเดินหาก็หาไม่เจอครับ สุดท้ายก็ต้องมาถามคนที่อยู่ใกล้หน่อยเขาก็ วัดเนี้ยมันอยู่หน้าคุณเอง ครับใครไปทานบะหมี่จับกังนะครับเที่ยวเยาวราชทานอาหารแล้วก็ลองมาแวะเที่ยวนะครับ ก็ มาถ่ายรูปมาเซลฟี่กัน วันนี้ก็นำมาให้ทุกท่านได้ชมแบบนี้นะครับดูกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ